สี่หนุ่ม Getsunova พี่
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็มีไกลแค่ไหนที่เป็นเวอร์ชั่นเรียกว่าเป็น acoustic version ไปเล่นบนสถานไปเล่นในสถานที่ที่ ที่มันสื่อสารตรงกับเนื้อเพลงอย่างไกลแค่ไหนคือใกล้ก็คือมันจะมีเครื่องบินเครื่องบินเป็นเครื่องเป็นพาหนะที่พาให้คนไกลคนใกล้กันได้ด้วยเช่นกันถูกไหมพี่
คือ อ่าครับ
พาให้เราจากกันได้พาให้เขามาเจอกันได้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยเกิดไอเดียว่าเอ้ยน่าจะเล่นเพลงนี้ในเวอร์ชันที่เป็นอะคูสติกบนเครื่องบิน อ่า
คิดเยอะนะเนี่ย ช่างคิดนะเนี่ย
โอ้ยคือจริงๆแล้วจริงๆแล้วผมมาอยากทำพี่นอคืออยากทำช่วงที่ชื่อว่า
ฮะ
Live Live at Another Place
ครับผม
อันนี้ก็คือเป็นไอเดียของพี่อั๋นด้วยแล้วก็เคยคุยกับพี่ยา
ก็คือไปเล่นในสถานที่ที่แตกต่างกันออกไปจากที่เดิม
คุยกันหลายๆคน ใช่แต่ว่าต้องต้องมีความ synchronize คือแบบเชื่อมโยงกับวงด้วย
ๆ อืม เช่นเหมือนครั้งนี้ที่ลองทำดูนี้ใช่ไหมฮะ
อ่า อะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างถ้าสมมุติว่า ใครสนใจอยากจะให้ให้ผมแบบไปทำในเวอร์ชันนี้เดี๋ยวถ้าได้ดูดูกันแล้วนะ ก็ก็ก็เรียกใช้ได้นะ
สนสนสนใจครับสนใจ
อ่า ต้องขอโทษพี่นอด้วยครับจริงๆแล้วนัดนัด
สนใจ
crescendo ไว้นานมาก
<laughs> คือหมายความว่าเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ครั้งนี้เป็นเครื่องบิน ครั้งหน้าอาจจะเป็น
เออ สมมติ crescendo
หอประชุมอะไรอย่างนี้อาจจะเป็น
เอออะไรอย่างเงี้ย
โรงอาหารในรถแทรกเตอร์
ใช่
หรืออะไรแปลกๆอืม
อะไรอย่างงี้พี่ตุ๊กตุ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่
ตุ๊กตุ๊กขึ้นไปห้าคนนะฮะ คงจะต้องห้าคันด้วยกัน
อ่านะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ Getsunova เนี่ยเขามี ไกลแค่ไหนคือใกล้เวอร์ชันพิเศษหรือเรียกว่า live version มาให้ทุกคนฟัง
ครับ
เดี๋ยวเราไปไปชมกันไหมสักหน่อย
อืมอยากดูมากเลย
นะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อครับ อ่ะครับก็ วันนี้ก็ได้มีโอกาสหนึ่งที่จะได้มา สร้างสรรค์งานใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆบรรยากาศใหม่ๆที่ไม่ใช่ห้องอัดไม่ต้องจำกัดตัวเองมีบรรยากาศใหม่ๆมีเสียงรบกวนรอบๆตัวเราอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่ง ซึ่งน่าจะทำให้ผม กับกลุ่มนักดนตรีกลุ่มหนึ่งมีความสุขในการที่ได้ เล่นดนตรีบนเครื่องบินลำเก่าลำหนึ่ง มันเก่ามาก มันคงเคยพาใครต่อใครข้ามไปไหนมาไหนมา เยอะแยะมากมายรูมที่ผมมาเจอวันนี้เนี่ย มันจะเป็นอย่างไร สบาย รูมนี้ก็ถ้าเป็นห้องอัดก็ สมควรจะเป็นห้องอัดเลย เพราะว่ามี จุดที่สำหรับ แอดสอบเสียงได้ ไม่มีการสะท้อนแน่นอนเพราะว่าด้วยสายไฟต่างๆโครงสร้างของเครื่องบินต่างๆมันถูกหลักห้องอัดมาก น้อยมาก ไม่มีมุมเพราะโค้งหมด สวย อืมพื้นกวงดี ถ้าตามหลักห้องอัดแล้วพื้นควรจะยกสูงนิดนึงแต่นี้ยกสูงเลยเพราะเป็นเครื่องบินนะครับ เป็นห้องที่คงพาใครหลายๆคนไปแบบไกล แล้ววันนี้ผมก็ได้เห็นบรรยากาศของห้องนี้ เดี๋ยวจะมีวงวงหนึ่งที่จะมาเล่นในห้องนี้ เขาจะพาพวกคุณไปไกลหรือเปล่าไม่รู้ อาจจะพาคุณไปไกลแสนไกลก็ได้ แต่แน่นอนเครื่องบินลำนี้ พาหลายคนไปไกลมาก เอาไว้รอดูกัน อย่างนั้นนักร้องผมขอสมมุติถ้าจัดเป็นแบบ snare แล้วนักร้องอยู่เฉียงกับ snare อย่างเงี้ยครับ นะฮะแล้วก็เอากีตาร์ไปอยู่หลังนักร้องแล้วเอา auto harp มาไว้หน้า snare แต่เดี๋ยวผมต้องพอจัดอย่างนี้เสร็จเดี๋ยวผมต้องมาดูเรื่อง miking อีกทีเพราะว่าด้วย room มัน snare มันดังอยู่แล้วมันอาจจะเข้าไมค์คอนเดนเซอร์แต่ละตัวได้แต่ลองจัดดู
ไม่รู้เขาเอาไว้ไหน sound card
อ๋อ โอเคไม่เป็นไรงั้นผมว่า set up เรื่องของ ไมค์กับพวกเครื่องดนตรีคร่าวๆก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมช่วย สาย เอ็ก เอล อาร์ ผมมีมาด้วยแล้วก็เห็นโน้ตบอกมีมาอยู่แล้วอะไรเงี้ย เราวางเราวางของก่อนก็ได้พี่แล้วเดี๋ยวเรื่องลายเรามาไล่ทีทีนี้ห้าเจ็ดต้องเป็น bottom อะพี่แล้วเอาแปดศูนย์เป็น top อะครับ เดี๋ยวอันนี้เป็น bottom แล้วก็อันนั้นเป็นเป็น top เอา ครับ โอเคงั้นพี่เอา snare ไปเลยเดี๋ยว เฮ้เฮ้เฮ้ เป็นโปรแกรมที่เราจะเปิดเพื่อทำ sync พูดที่ไมค์อะ
Check one two
อ่าพูดไปเรื่อยครับ
Check one
โอเค ขอไลน์นู้นครับ อันนั้น พูดเลยครับ
เพราะมันใจเช็คเช็ค
ยานไม่เข้า นี่คือ
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็นั่งประจำที่เลยแล้วก็ เนมต้องร้องติด pop filter ที่สุดทำ gain ไม่แรงนะแล้วก็ อย่าลืมเรื่องวิธีร้องส่วนไปครับไปตีคุมคุมคุมเลยอะ ลองเช็คกันก่อนสักรอบ บางทีนั่งนั่งให้ใช่เลยนั่งให้แบบผมนั่งอย่างเงี้ยพี่ อ่าโอเคเวลา strum มันเป็นคือนาทีก็จะเป็น groove หนึ่งสำหรับนักร้องที่มันเดินไปกับ ตัวกลองอันนี้ออกปะ มา
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน พยายามทุกวันมอบให้ทุกอย่างที่เธอต้องการ เหมือนเดินบนสะพานที่มีปลายทางคือใจ ของเธอ ยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้ แต่ทำไม เดินมานานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย ไม่ได้คิดยอมแพ้ฉันเพียงแต่อ่อนล้าก็เท่านั้นภายในใจยังคงรักเธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน คงจะดีไม่น้อยถ้าเธอบอกให้ฉันได้รับรู้ความในใจของเธอเหตุผลต่างๆที่ยังซ่อนไว้ แต่ทำไม เดินมานานนานไม่ถึงสักที แต่ทำไม มองดูเส้นทางเหมือนยาวออกไป อยากรู้ว่าฉันต้องทำตัวอย่างไร อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ อีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉัน มีสิ่งใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรด บอกกับฉันให้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
บนพื้นที่ที่แตกต่างออกไป ไม่ใช่ห้องซ้อม ไม่ใช่สตูดิโอ ไม่ใช่เวที เราก็สามารถสร้างความสุขเล่าเรื่องราวจากบทเพลง บนพื้นที่ใหม่ๆ จากเพลงใหม่ๆ นี่แหละครับที่เขาว่ากันว่าดนตรีไม่มีผิดไม่มีถูก มีแต่ชอบกับไม่ชอบ และนี่ก็คือแบบที่ผมชอบ ที่ใหม่ แตกต่าง และก็มีความสุขทุกครั้ง ที่ผมได้อยู่กับดนตรี
แม่
ไง
ผมชอบมากนะพล
ชอบไหมพี่
แบบเสียงพูดหล่อมากเลยอ่ะตอนท้ายอ่ะ
พี่เชื่อไหมผมผมซ้อมตัวเองอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ชั่วโมง
ไอ้พูดเนี่ยเหรอ
พูดเนี้ยยิ่งกว่าซ้อมกีตาร์อีก
เฮ้ยแต่ว่าเมื่อกี้นี่
ที่ใหม่ๆ เวลาใหม่ๆดนตรีใหม่ๆผมชอบ เฮ้ย
เจ๋ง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 ก็คือหมายถึงว่าน้องเข้าไปอาจเปิดประตูเครื่องบินไว้เลยลมก็เข้าธรรมชาติปก่ติแล้วพลก็
ใช่ ใช
mix เอง
ใช่ก็คือจริงๆแล้วถ้าใครแบบศิลปินในตึกเราสนใจนะถ้าอยากจะทำแบบนี้ก็ติดต่อผมได้อ่า
อืม ครับ อืม
ไม่ได้ไม่ได้คิดตังค์ด้วยนะ
มีมีคิวต่อไปไหมครับว่าจะเป็นวงไหนอะไร
คือตอนนี้ผมผมอยากทำให้ crescendo ครับกับพี่ๆ
งั้นวงคิวต่อไปนะครับโอเค
crescendo มาก อ่าแต่ว่าวันนี้ตอนนี้ผมไม่มีไม่มีเวลา
ในเรือดำน้ำ
ถ้าพี่ดิวเรือดำน้ำได้ผมจะอัดให้พี่
อ้าว
ผมจะเตรียมไมค์ที่ดีที่สุดที่มีเลย
ดำลงไปข้างใต้เลยแล้วก็
โอ้ดำลงไปด้วย
อ่ามีปะการังผ่าน
พี่ไปเถอะครับ
ไม่แล้วตอนนั้นเป็นไงบ้างครับมีเสียงรบกวนมีเสียงอะไรอย่างอื่นไหม
มีมีเสียงคอมแอร์อยู่ข้างๆมีเสียงลมเสียงจริงๆแล้วที่คุณได้ยินเสียง
อืม
snare นะแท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 ะอะ
อืม
จริงๆมาจากตัวไมค์ snare น้อยมาก
นะฮะเข้าไมค์อื่น
มันไหลเข้าไมค์คนอื่นหมดเลย
อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องที่อาจจะต้องมีการแก้ไขในภาคหน้า
อ่าต้อง balance ดีๆคือคนเล่นต้องรู้ว่าพอผมอัด take หนึ่งเสร็จผมก็จะบอกน้องๆว่าเนี่ยฟังดิ พอเขาได้ฟังเขาจะรู้เลยว่าอ๋อ
อืม อ่า
เราเล่นเบาไปเราเล่นดังไป
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นการฝึกฝนด้วยอะไรเงี้ย
ถึงขั้นว่าจะต้องมีกั้น partition อะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ไม่ไม่ถ้ากั้น partition มันจะไม่ได้
ไม่ต้องนะ
ambience แบบนี้พี่
อืม
ใช่ไหมผมว่ามันเหมือนอัดกลองถ้าอัดกลองสดอ่ะมันต้องเข้าทุกไมค์
ฮะ อืม
ให้มันถึงจะได้บรรยากาศแบบ ดนตรีสดอะไรอย่างเงี้ย
อืม น่าสนใจมากนะครับ
นะครับก็ฝากไว้
รับชมช่อง gmm Music ได้แล้ววันนี้ที่กล่องทีวีดาวเทียม gmm Z ช่อง สามสิบสาม จานดาวเทียมระบบ C-band จาน Big โฟ ช่อง สี่สิบเก้า จานไอน่าแซช่อง ห้าสิบสี่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แอปพลิเคชัน GMM Channel เจริญเคเบิลทีวีช่อง เจ็ดสิบหก และเคเบิลทีวีไทยทั่วประเทศ หรือสอบถามเคเบิลโอเปอเรเตอร์ที่อยู่ใกล้บ้านคุณ